สวัสดีครับพบกับช่องสาระไม่มีอีกแล้วนะครับ วันนี้ช่องสาระไม่มีจะมาตอบคำถามทุกท่านนะครับ ในกรณีที่ถามเข้ามาว่าสมุดทะเบียนรถหายทำอย่างไรนะครับ ในกรณีสมุดทะเบียนรถหายครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์เราต้องกลับไปที่ต้นสังกัดที่เราจดทะเบียนนะครับ เราจดทะเบียนที่จังหวัดไหนเราก็ต้องไปยื่นขอสมุดทะเบียนรถที่จังหวัดนั้นนะครับ ในส่วนเอกสารก็คือ เราไม่มีสมุดทะเบียนรถนะครับ เราต้องใช้ 1 คือเป็นบัตรประชาชนตัวจริงของเจ้าของรถครับ 2 เป็นแบบคำขออื่นนะครับ อันนี้แบบคำขออื่น 3 ก็จะเป็น หนังสือบันทึกถ้อยคำนะครับ ตัวนี้ใช้ 3 แผ่นนี้ในกรณีที่เราไปดำเนินการเองนะครับ ในส่วนถ้าเราไม่ได้ไปดำเนินการเองก็เพิ่มเป็น สำเนาบัตรประชาชนของเราแล้วก็หนังสือมอบอำนาจ สำเนาของผู้รับมอบอำนาจครับ ก็เพิ่มเติมไปในส่วนของเราไม่ได้ไปเองนะครับ ส่วนขั้นตอนของการดำเนินการก็คือ เราใช้แบบคำขออื่นนะครับ อันนี้เป็นแบบคำขออื่น สามารถไปดาวน์โหลดได้ใน เว็บของขนส่งหรือว่าใน YouTube ใน Google หาดูได้ครับ หรือไปขอที่ขนส่งก็ได้ครับ แล้วก็เขียนตามนี้เลยครับข้าพเจ้านายอายุเท่าไหร่สัญชาตินะครับ อยู่บ้านเลขที่ซอย มีความประสงค์นะครับ ขอแจ้งซื้อ สมุดทะเบียนรถนะครับ เป็นรถจักรยานยนต์หรือรถยนต์ก็เขียนลงไปครับ หมายเลขทะเบียน1กก200อะไรก็ว่าไปแล้วก็จังหวัดนะครับ เนื่องจากสูญหาย อันนี้ในส่วนของ แบบคำขออื่น ก็เขียนประมาณนี้ อันนี้ส่วนของบันทึกถ้อยคำครับ บันทึกถ้อยคำก็ ที่ทำการก็เป็นอำเภอเมืองที่เราอยู่นะครับ แล้วก็วันเดือนปีข้าพเจ้านายเขียนตามนี้เลยนะครับ มีความประสงค์ขอแจ้ง แผ่นสมุดทะเบียนรถสูญหายนะครับ โดยมีข้อเท็จจริงว่าหายที่ไหนวันที่เท่าไหร่เราก็ลงไปนะครับ แล้วก็เขียนลงตรงนี้ว่า ชื่อของผู้ให้ถ้อยคำนะครับ ก็จะมีเอกสารอยู่ 3 อย่างนะครับ 1 คือคำขออื่น บันทึกถ้อยคำแล้วก็ บัตรประชาชนตัวจริงนะครับ 3 อย่างนี้ไปที่ขนส่งแล้วก็ไปยื่นที่ฝ่ายทะเบียนงานทะเบียนนะครับ หลังจากนั้นเราก็รอสักครู่เจ้าหน้าที่ก็จะออกสมุดทะเบียนมาให้เราใหม่ครับ ในส่วนของราคาสมุดทะเบียนที่ออกมาใหม่นี้ก็จะอยู่ที่ 50 บาทนะครับคำขอ 5 บาท ค่าสมุดทะเบียน 50 บาทก็จะเป็นทั้งหมดอยู่ที่ 55 บาทครับ ในการขอซื้อสมุดทะเบียนรถใหม่นะครับ จะเป็นสมุดทะเบียนรถหรือป้ายทะเบียนก็ ทำคล้ายๆกันแบบนี้นะครับ ในการขอซื้อสมุดทะเบียนหรือป้ายทะเบียน สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสาระไม่มีของเราหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามีเรื่องราวดีๆในข้างหน้าเราเอาเรื่องราวดีๆและความรู้มาแบ่งปันให้กับทุกท่านอีกครับขอบคุณครับ